รดน้ำผักค่ะ รดน้ำผักด้วย รดกุหลาบด้วย นี่ค่ะ กุหลาบป้าตุ๋ย กุหลาบพวกนี้ปลูกมา10 กว่าปีแล้วนะคะ เนี่ยพอหน้าหนาวเขาไม่โกงเราเลย เขาก็จะออกดอกมาให้เราชื่นชมอย่างเงี้ย เนี่ย กระหล่ำที่ป้าตุ๋ยปลูกไว้ เริ่มจะโตแล้วนะคะ เนี่ย เป็นกระหล่ำออร์แกนิกนะคะ เพราะว่าป้าตุ๋ยใส่ปุ๋ยขี้วัว ใส่ปุ๋ยขี้วัว ดอกกุหลาบหลากสีนะคะ เพราะว่าสีไหนก็ชอบ สีไหนก็ชอบ ก็เลยปลูกทุกสีเลย นี่ค่ะ กุหลาบพวงก็มีนะคะ <coughs> เป็นกุหลาบพวง ที่อยู่หน้ากุหลาบไม่ใช่วัชพืชนะคะ เขาชื่อผักลิ้นปี่ <coughs> หรือว่าผักกาดนกนะคะ เนี่ย ไม่ใช่วัชพืชที่ไม่มีประโยชน์นะจ๊ะ มองให้เขาเป็นผักเขาก็เป็นผัก มองให้เขาเป็นวัชพืชเขาก็เป็นวัชพืชค่ะ ผักลิ้นปี่เป็นผักโบราณค่ะ ผักโบราณ ถ้าใครมีที่บ้านนะคะ อย่าถอนทิ้งนะคะ ไปกินกับป่นกับลาบอร่อยมาก ป้าตุ๋ยก็ใช้ดอกกุหลาบพวกนี้แหละค่ะไปปักแจกัน ถ้าเขาโรยแล้วเราต้องเด็ดออกอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้แตกดอกมาใหม่ ถ้าเราไม่เด็ดอย่างนี้นะคะ เขา จะไม่ค่อยแตกยอดออกมานะคะ ต้องคอยเด็ดเขาไว้ นะคะ และต้องคอยตัดแต่งไว้ด้วย อย่างเงี้ยเราก็ต้องเด็ดเขา รดให้ชุ่มเลย ดอกนี้สวยมาก เป็นนางเอกเลย